สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกรจาก UDOMWATTANANON นะครับ วันนี้จะมารีวิวที่ดิน เนื้อที่ 200 ตารางวา แปลงนี้เลยครับ ตัวนี้จะตั้งอยู่ตำบลลาดตะเคียนนะครับอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินอยู่ข้างหน้าเรานี่เลย แล้วก็ด้านหลังนี่คือมีเพื่อนบ้าน น้ำไฟพร้อมนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ ตรงนี้เราจะเข้ามาจากถนน ลาดยาง เข้ามาประมาณสัก100 กว่าเมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะห่าง ถนนเส้น 304 เข้ามาประมาณ 2.5 กิโลเมตร ครับใกล้นิคมอุตสาหกรรม 304 ประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ หน้ากว้างประมาณ 18 เมตรนะครับ ตัวนี้เลย ที่ดินไม่ต้องถมนะครับ น้ำไฟพร้อมปลูกบ้านได้เลย บรรยากาศดีมากนะครับ ที่ดินอยู่ในแหล่งความเจริญทางเข้านี่เข้าตรงโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 93 นะครับ นี่ครับ จากเสานี้ ไปหาด้านหลัง ด้านหลังมี2เสานะครับ ด้านหน้าก็2เสา เสาไฟฟ้า มีน้ำ มีไฟฟ้าประปา อยู่หน้าที่ดินเลยนะครับ โอเคครับ